พี่น้องเราเนี่ยได้ มาฉีดวัคซีนกันนะครับ แล้วก็ตั้งเป้าไว้ว่าต้องฉีดทุกวันนะต้องมีการฉีดทุกวัน
ทุกคนมีความกลัว แต่ถ้าเรากลัวเกินเหตุ เราก็จะทำอะไรไม่ได้
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ บาย
ก็สวัสดีทุกคนนะครับทุกคนทุกท่านท่านอิหมัม กอเตบบิลัน แล้วก็ผู้ช่วยนะครับพี่น้องอสม รบสต วันนี้ เมื่อช่วงเช้าจนถึงเกือบบ่าย นายอำเภอก็ประชุมที่จังหวัดนะครับ ก็ประชุมเรื่องโควิดเนี่ย แล้วก็ ผู้ว่าก็ติดตามเรื่องการฉีดวัคซีน นะ แล้วก็ มีข้อที่เคยสั่งการเอาไว้ ให้เราได้ช่วยหาช่วยทำกันในหมู่บ้านเนี่ย เพราะว่าเป้าเนี่ย จังหวัด ปัตตานี นะครับแล้วก็สบคส่วนหน้าเนี่ยที่มาอยู่ในค่ายข้างหน้าเราเนี่ยนะครับค่ายปากทางเข้าเนี่ย เขามากำกับดูแลแทนนายกนะครับนะมากำกับดูแลแทนนายก ซึ่งสบคใหญ่ นะครับ ที่ผ่านมานั่นน่ะเราได้ดำเนินการกันมากน้อยแค่ไหน เราแบ่งความรับผิดชอบออกไปแล้วโดยเฉพาะผู้ช่วย หมายเข้าไปเนี่ย เป็นธรรมดาว่ามันมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปนะครับ ฉีดไปเยอะแล้วแต่ยังไม่ได้ครึ่ง ยังไม่ได้ครึ่ง ที่ฉีด อิหมัมคอเตบบิลัน3คนฉีดครบนี่15มัสยิดมั้งที่นายอำเภอนับนะ ที่ยังไม่ฉีดเลยสักคนเดียวอิหมัมคอเตบบิลันก็คือ19มัสยิด ที่เหลือก็ฉีดคนหนึ่งฉีด2คนอย่างเงี้ยนะครับฉีดคนหนึ่งฉีด2คน อันนี้ก็ บอกฝากกับอิหมัมมาแล้วนะครับว่า ผู้นำนะเราต้อง ทำเป็นแบบอย่างแล้วก็นายอำเภอก็ขอช่วยนะครับขอช่วยให้ผู้นำได้เป็นแบบอย่าง เพราะในส่วนของผู้ปกครองท้องที่เนี่ย ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วย รวมแล้วนี่8ไหม หมู่หนึ่ง8คน เอาข้างหน้าก่อน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์เรียนท่านนายอำเภอนะครับกับผมนายอามะสามะเข็มผมเองก็ครบ2เข็มแล้วก็ทุกคนเกือบครบ2เข็มอยู่แล้วนะครับแต่ ที่ผ่านมาเนี่ยบางบ้านอสม.เข้าไปแล้ว ปฏิเสธทางเราก็พยายามเข้าไปอีกก็ยังปฏิเสธอยู่ซึ่งเราก็ ไม่รู้ว่าจะหาหนทางหรือว่ามาตรการไหนในการชักจูงหรือว่า ทำให้ชาวบ้านบางส่วนนะครับที่มีความเชื่อนะครับในส่วนของความเชื่อนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น กรณีแบบนั้นนะครับ ผมขออนุญาต ชี้แจงตรงนั้นขอบคุณ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ เรียนท่านนายอำเภอ และนายก และทุกหน่วยงานที่มาวันนี้ ผมชื่อนายอาเวมครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ที่รับผิดชอบก็12หมู่บ้านของเรา แต่คนที่ผมไปคุยแล้วก็ว่าจะฉีดแต่ไม่พร้อม ก็จะฉีดแต่ไม่พร้อม ครับ
ก็ได้สำรวจ บ้านครับที่ ผมรับผิดชอบ รับผิดชอบกี่ครัว12
เรียนท่านนายอำเภอนะคะรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ดิฉันนางสาวอัปสรสลงนะคะเป็นพยาบาลอยู่รพสตบ่อทองนะคะต้องชี้แจง อย่างนี้ก่อนค่ะ ก่อนหน้านี้คือเราเคยประสานกับอสมนะคะ เรื่องจะฉีดเชิงรุกในพื้นที่อะค่ะ แต่ทีนี้ได้ข้อมูลตีกลับมาว่าคือถ้ามาคือจะหนี ชาวบ้านถ้ามาคือจะหนีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเขาขอว่าเขาขอพร้อมก่อนที่จะฉีดมันถึงจะลงมา ซึ่งก่อนหน้านี้คือเราได้เช็คกับอสมเป็นระยะระยะนะคะว่าจะให้เราลงเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ได้คำตอบกลับมาว่าเขาจะหนีจนอสมทั้งหลายทุกท่านที่ทำงานนะคะร้องไห้ เพราะว่าจนไม่รู้จะไปพูดกับชาวบ้านยังไงแล้ว อันนี้คือเรามีการสอบถามตลอดว่าให้แจ้งทุกครั้งว่าถ้ามีคนจะฉีดปั๊บ
ร้องไห้แล้วชาวบ้านเขา กลัวผลข้างเคียงค่ะก็เลยไม่ฉีด
คนข้างบ้าน
ผลข้างเคียง กลัวผลข้างเคียงมี อาการเกิดขึ้น
ไม่แล้วเราจริงเนี่ยต้องบอกให้ได้ว่าไปอยู่ที่ไหน นะ แต่ไม่ใช่ว่า
ก็ชื่นชมพี่หม่ำก่อนนะครับ ถึงส่วนของผอ.ชื่อชาวเพชรเกษหภาษายาวีที่พ่อตั้งก็มูฮัมหมัดเตาฟิก เบนฮาจีอับดุลรอฮ์มาน บ้านอยู่ดอนนักครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดี ที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของการฉีดก่อนว่าผอ.นี่เป็นโรคแปลกกว่าคนอื่นนะ แล้วก็ น่าจะเสี่ยงกว่าคนอื่นๆมันเป็นโรค อยู่ประมาณ 5-6 โรค เอาโรคสำคัญ ที่ผอ.ลังเลที่ว่าผู้ช่วยบอกว่าไม่พร้อมไม่พร้อม ถ้าไม่พร้อมก็คือไม่พร้อมผอ.เป็นโรคลิ่มเลือดอุดตันที่ปอด ในที่นี่น่าจะไม่เป็น หมอแวก็ไม่เป็น นายอำเภอก็ไม่เป็น เพราะผมเชื่อว่า นายกก็ไม่เป็นนายกนี่เรียนด้วยกันที่เดชะกับผมนะครับ วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะ ที่ว่าไม่พร้อมผอ.ก็ไม่พร้อมแบบผู้ช่วยบอกนะ ผู้ช่วยนะ ที่ว่าไม่พร้อมไม่พร้อมผอ.ก็ไม่พร้อมเหมือนกัน คือลังเลไปผอ.นี่มี ผู้บริการก็คือตาริกา76ตาริกา นักเรียนประมาณ 14,000 มีโรงเรียนในระบบคือโรงเรียนเหมือนแสงประทีป8โรงเรียนเด็กก็ประมาณ 9,000 กว่า มีครูบุคลากรอีกประมาณเกือบพัน แล้วผอ.เองไม่ฉีด จะไปพูดกับเขาได้อย่างไร มันละอายมาลูมาลู คนเราถ้าละอายมาลูนี่อยู่ในใจนี่ อะไรก็ทำได้ถ้าเราฉีดเราเสียชีวิตแสดงว่าอัลลอฮ์ต้องการเราวันนั้นแล้ว เราเรียนเยอะ ใช่ไหมครับ บาบอก็เรียนเยอะ ได้อิหม่ามก็เรียนเยอะ ผู้ช่วยเรียนเยอะ ไอ้เสียชีวิตจะเป็นอะไรแบบนั้นแบบเนี้ย เขาตั้งมาแล้ว ผมต้องเกิดที่ดอนนะ อัลลอฮ์ก็บอกแล้วว่าเกิดคุณพ่อคุณแม่คนนี้ และโตขึ้นจะเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นแบบนี้ พอเรียนปริญญาตรีต้องเรียนพละ ผมบอกแล้ว ไปเรียนพละ เรียนพละต้องไปเจอกับใครบ้าง เจอซิโก้ เจอเกียรติศักดิ์ เสนาเมือง ไปเล่นฟุตบอลเตะมัน มันเป็นหนทางที่เขากำหนดแล้ว
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ บาย